เรียกว่าของแท้ของจริงอย่างแน่นอนครับ DNA เปลี่ยนชาติอาเซียนโคตรโหดพลิกโฉมกลายเป็นร่างทอง สู่ทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชีย ล่าสุดทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียพลิกโฉมยกระดับสู่เอเชียในขณะที่ทีมชาติไทยต้องเร่งเครื่องชี้ชัดหรือว่าลูกครึ่งจะคือคำตอบในการยกระดับฟุตบอลทีมชาติไทย ขณะที่บุรีรัมย์ไม่รอช้าครับเร่ง 10 ตีนถีบคว้าตัวระดับโลกร่วมทีมในการแข่งขัน AFC Champions League Elite ในฤดูกาลถัดไป ส่วนเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนจัดทั้งแผนจัดทั้งเทคนิคพัฒนาวงการฟุตบอลไทยแข่ง 8 คนทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลกันก่อนเลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าสิ่งหนึ่งเลยหลังจากนี้ไปเราต้องเร่งเครื่องนะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสรหรือระดับทีมชาติก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตอนนี้คู่แข่งในอาเซียนเนี่ยเริ่มที่จะทยอยนะครับก้าวข้ามนะครับขีดจำกัดของพวกเขาโดยการดึงนักเตะไม่ว่าจะเป็นนักเตะในโซนยุโรปหรืออเมริกาใต้ใดๆก็แล้วแต่เพื่อยกระดับพวกเขาพลิกโฉม DNA เปลี่ยนชาติอาเซียนแหละครับเพื่อที่จะยกระดับไปสู้กับทีมจากเอเชียซึ่งดูแล้วทำได้นะครับอาจจะไม่ 100% อาจจะไม่ได้สู้ได้ทุกทีมแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีนี่สู้ได้แต่อย่างน้อยๆครับชาติในอาหรับหรือว่าชาติในเอเชียอื่นๆเนี่ยที่ยังไม่ใช่ระดับทีมชาติญี่ปุ่นหรือทีมชาติเกาหลีเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าสู้สบายแล้วครับล่าสุดครับเช็คอันดับ FIFA World Ranking กันหน่อยนะครับเราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทีมจากอาเซียนไม่มีทีมไหนอยู่ท็อป100นะครับตอนนี้ทุกทีมต่ำกว่า100แต่ถ้าหากว่าดูจากคะแนนและค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยทั้งไทยและเวียดนามที่ครองเจ้าอาเซียนผัดกันไปผัดกันมาในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับท็อป100ทั้งคู่และร่วงลงมาทั้งคู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไทยครับอยู่อันดับที่101เวียดนามอยู่113แต่ที่มาแรงแล้วแต้มพุ่งสุดๆอีก2ทีมประมาทไม่ได้แน่นอนครับอินโดนีเซีย118นี่เขาบวก 11.63 นะครับเขาพุ่งทะยานขึ้นมา5อันดับมาเลเซียพุ่งทะยาน5อันดับจากการชนะนะครับทางด้านของเวียดนามไป 4-0 ชนิดที่ว่าขาดลอยหมอไม่รับเย็บนะครับบวก 11.97 นี่แหละครับที่บอกว่า DNA เปลี่ยนชาติ คือทั้งมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยก้าวกระโดดนะครับในการเอาผู้เล่นต่างชาติเนี่ยมาเล่นให้กับชาติของตัวเอง แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่ายุคนี้เนี่ยทำอย่างไรครับที่จะให้ทีมประสบความสำเร็จและถูกต้องตามกฎและกติกา ซึ่งนั่นนะฮะทั้งอินโดและมาเลก็ทำแบบนั้น แต่นักเตะไทยเนี่ยต้องหันกลับมามองตัวเองนะครับว่าเราจะอยู่อย่างนี้ หรือเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่ให้ทีมชาติไทยของเราก้าวกระโดดเช่นเดียวกัน หรือว่าลูกครึ่งจะคือคำตอบ เพราะว่าที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับ นักเตะลูกครึ่งก็ช่วยทีมชาติไทยเอาไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง โอเคแหละมันอาจจะไม่ 100% แต่อย่างนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเห็นชัดๆนะครับ อยู่ที่ว่าเราไปดึงมาได้เพิ่มหรือเปล่า เราอาจจะไม่ถนัดในการโอนสัญชาติ หรือว่าแปลงสัญชาติแน่นอนแหละครับ ก็จะมีทั้งคนชอบและไม่ได้เห็นด้วยแบบนั้นนะครับ แต่ลูกครึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะ และแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยก็ค่อนข้างที่จะเปิดรับตรงนี้มากๆ เอเลียส ดอเลาะ โจนาธานเข็มดีอย่างเงี้ยครับ หรือว่าคุณจะต้องไปคว้านักเตะที่ยังอยู่ยังต่างประเทศแต่เรายังไม่เคยเอามาเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดซุนซับเบลนะครับ เราก็ยังไม่เคยเอามาลองนะครับ และก็ทางด้านของเอริคคาวโอเคเราอาจจะติดต่อไปแต่เขายังไม่มา แต่ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะครับ ที่ต้องบอกว่าอยู่ในสโมสรชั้นนำของโลก แต่ทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ช่วงเวลานั้นใครเป็นโค้ชด้วยว่าเขาอยากได้อยากจะลองดึงมาทดสอบไหมหรืออยากจะเอามาหรือเปล่า แต่ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้ว อาจจะถึงเวลาแล้วของนักเตะลูกครึ่งไทยที่เล่นอยู่ในลีกระดับสูง จะต้องมาวาดลวดลายให้กับทีมชาติไทย บอกได้เลยครับว่าไม่เกินเลยแหละครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่อาจจะยิ่งไปกว่านี้ครับ <laughs> อาจจะตกต่ำหรือว่าศรัทธาของแฟนบอลมันอาจจะไปไกลกว่านี้นะครับ ก็ต้องลองติดตามดู เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถ้าดูจากภาพนี้นะครับ นักเตะมาเลเซียที่ลงเล่นล่าสุดในการเจอกับเวียดนามยิงไป 4 ลูก โอ้โห this is Premier League ต้องพูดอย่างนี้ครับ โอ้โห นักเตะทั้งอังกฤษลูกครึ่งนะครับ มาเลเซียหรือว่าจะเป็นบราซิลโอน อย่างเงี้ยครับ มาเต็มสเปนนะครับ อีบันเยสนะครับ โอ้โห ชื่อนี่บอกเลยครับว่าสเปนนะครับ หรือดีออนคูนี่ก็ตัวเทพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกก็เล่นมาหมดแล้ว ก็อยู่กับบุรีรัมย์ก็เห็นอยู่แล้ว อาร์เจนตินาก็ไปเอามานะครับ ออสเตรเลียก็มีนะครับ หรือว่าเนเธอร์แลนด์ก็ได้ จะยุโรปจะฟินแลนด์ คือเรียกได้ว่า around the world นะฮะ ครบจบนะครับ และถ้าใครได้ดูฟอร์มการเล่น มันไม่ได้มีคำถามอะไรเลยครับนอกจากโคตรโหดนอกจากโคตรโหดเล่นกันเหมือนกับว่าอยู่กันมา20 ปีฮะขณะเดียวกันคุณก็ยังลืมอินโดนีเซียไม่ได้นี่ระดับกาโชเซเรียอาอินเตอร์มิลานจะซื้อตัวครับหรือว่าผู้รักษาประตูในกาโชอิตาลีนะครับอย่างอูเดโรแต่บอกได้เลยอูเดโรเนี่ยสู้ FC ดาลัสอย่างมาเทนส์แพรไม่ได้นะดีจัดนะJE เซตขนาด JE เซตอยู่ยังโดนญี่ปุ่นไป6ลูกอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องบอกว่ายกระดับได้แต่ว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะมิลส์ฮิลเกอร์ FC 20อย่างเงี้ยครับคือที่พูดให้เห็นภาพเนี่ยคือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะก้าวตามโลกหรือเราจะอยู่กับที่นะครับเนี่ยแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าบริบทของแต่ละชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ ดีนเจมเวอร์ดองอย่างเงี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นแผงกองกลางอย่างโจเอลเปลูเปซี่นะครับแล้วก็เทโจอาออนคือมีหมดอะโอเล่โรเมนี่นะครับก็ถือว่าการยกระดับทีมแต่ละชาติก็แล้วแต่สะดวกว่าจะเอาแบบไหนจะเอา DNA อยู่ในสายเลือดหรือว่าเอา DNA เปลี่ยนชาติก็แล้วแต่คุณยุโรปย้ายบ้านนะพูดว่าอย่างนี้เถอะนะฮะ Welcome to Asia คือต้องบอกว่า2ภาษาแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนกันเยอะมากๆอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาแบบไหนส่วนสิ่งที่เราทำได้เลยตอนนี้ไม่ตะกิดตะขวงก็คือสโมสรเนี่ยต้องยอมจริงๆว่านี่คือหน้าตาของวงการฟุตบอลไทยบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเขาไม่รอช้าครับตอนนี้เร่ง7ฝีพาย10แรงถีบไปคว้าตัวระดับโลกมาร่วมทีมในการแข่งขัน AFC Champions League Elite ล่ะครับล่าสุดเนี่ยจากรายงานมาของสื่ออย่างบอลไทยแล้วก็โอ้โหหลายๆสื่อนี่ก็มีการรายงานมาว่าเตรียมที่จะจัดหนักนะครับแต่รอเปิดตัวเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะเปิดตัวของเขาเองอยู่แล้วแล้วก็ทีเดียวรวดเลยนะครับจะไม่ค่อยแจกข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับยังเป็นความลับอยู่เพราะว่าถ้ามีเปลี่ยนแปลงเขาจะได้ไม่ต้องแก้ข่าวในมุมของบุรีรัมย์นะครับแต่อะที่คาดการณ์กันว่าแนวรุกบุรีรัมย์จัดหนักจัดเต็มแล้วครับอย่างเฟซามูลิชอันนี้ก็คือหัวหอกร่างยักษ์นะสูง2 เมตร 3เราก็เคยพูดกันไปแล้วว่านักเตะคนนี้เนี่ยติดทีมชาติเซอร์เบีย U21 นะเคยเล่นซูวอนบลูวิงมาก่อนนะครับเคยเล่นซองนำคือเล่นในทีมเกาหลีใต้เนี่ยเล่นมาแล้วเคยสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลเอเชียหรือว่ายุโรป 1860 มิวนิกก็เล่นมานะครับคือต้องบอกว่าประสบการณ์สูงนะอ่ะขณะเดียวกันครับเนมันยานิโคลิกคนนี้โหดๆเลยนะดรีกีเคยเล่นปาติซานเบลเกรดนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดไม่ต้องสืบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าฟุตบอลยูโรปาลีกก็จัดมาหมดนะครับนี่คือนักเตะในระดับเกรดท็อประดับโลกที่เขาจะไปคว้าตัวนะแต่อายุอานามก็32ไงนะครับอย่างคนแรกก็30เลข3อาจจะมีให้เห็นแต่ว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับเล่นได้นะฮะในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยน่าที่จะมานะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องกับปีเตอร์ซูดนะครับนั่นก็คือโรเบิร์ตซูดนะฮะ ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกเล่นในลีกระดับสูงครับค่าตัวเป็น10 ล้านเคยเล่นอยู่ สโมสรอย่างทางด้านของลินส์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเล่นอยู่ LASK ในชุดใหญ่แล้วก็ติดทีมชาติออสเตรียด้วยคือสุดยอดฮอฟเฟนไฮม์ก็เล่นนะคือถ้าจะพูดให้หมดคือโคตรโหดนะฮะอ่ะเนี่ยแหละครับคือการยกระดับในระดับสโมสรแต่แน่นอนแหละเราก็รอในระดับชาตินะครับมันต้องเร่งแล้วมันต้องเร่งแล้วมันอยู่อย่างนี้ไม่รอดนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับในขณะเดียวกันครับพ่อตุ๊กเดอะตุ๊กปิยพงศ์ตอนนี้ก็จัดโครงการกับ GLO ร่วมกันพัฒนาฟุตบอล8คนมีทั้งแผนมีทั้งเทคนิคเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยดีกว่าว่ามันพัฒนายังไงมันเล่นยังไงแล้วมันเป็นแบบไหนไปดูเลยครับ
ก็รูปแบบของการเล่นฟุตบอล 8 คนนะฮะก็อยู่ที่ผู้ฝึกสอนจะเลือกนะครับแล้วก็ดูคุณภาพของนักเตะที่อยากจะใส่เข้าไปเล่นด้วยนะครับ หลักง่ายๆก็คือว่าถ้าเราต้องการเล่นกองหลังตัวเดียว ก็สามารถทำได้ก็ถ้าเป็นภาษา อดีตที่ผ่านมาก็เรียกว่าตัว sweeper หรือตัวตัดเกมนะฮะก็เล่น 1-5-1 ได้นะครับก็คือเล่น sweeper ตัวหนึ่งแล้วตรงกลางเนี่ย line up ในแดนกลางเนี่ย5แล้วข้างหน้าอีก1ก็เท่ากับ 5 6 7 แล้วประตู 1 เป็น 8นะฮะแต่ด้านซ้ายขวาเนี่ยจะต้องหุบเข้ามานะฮะเวลาเสียบอลนะฮะทางซ้ายถ้าเสียบอลทางด้านซ้ายปั๊บเนี่ยขวาก็ต้องหุบเข้ามาเป็นยืนเซนเตอร์คู่เสียบอลทางด้านขวาซ้ายก็จะหุบเข้ามานะครับนี่คือแดนกลางก็สามารถที่จะ balance กันระหว่างจะใครจะขึ้นใครจะลงก็อยู่ที่รูปแบบของโค้ชนะฮะในระบบต่อไปก็เป็นระบบ 3-3-1 นะฮะ3-3-1 นี่คือยืนตายตัวเลยนะครับก็คือใช้ระบบเซนเตอร์แบ็ก3ตัวเลยนะครับแล้วตรงกลางอีก 3 ตัวก็เป็นลักษณะของมิดฟิลด์ตัวรับ 1 คนมายืนหน้าลายตัดเกม อีก 2 คนคอย support เหมือนเล่นปีกซ้ายขวา นะครับแล้วก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าแต่นี้ศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะมีหน้าที่ในส่วนของเข้าฮอตได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องถ่างข้างมาก เพราะว่าจะมีปีกในการโจมตีเล่นอยู่แล้วนะครับส่วนแดนหลังนี่ยืนปักเลยก็จะ safe มากนะครับเพราะว่าขึ้นเป็นลักษณะของจังหวะของการขึ้นคือไม่จำเป็นต้อง ขึ้นทั้งหมดทั้งแดนนะครับก็หลังขึ้นกลางขึ้นหน้าหาพื้นที่นะฮะกลาง support หน้าหลัง support กลางก็จะเป็นระบบมากกว่านะก็อยู่ที่ผู้สอนนั้นจะเลือกไปใช้ในการเล่นนะสำคัญที่สุดคือ สิ่งที่เราต้องการของ individual ฟุตบอล8คนก็คือ individual นะฮะเลี้ยงส่งมงยิง control โดยเฉพาะการเลี้ยงจังหวะการเลี้ยงการเปลี่ยน timing จากช้าไปเร็วเร็วไปช้า อันนี้เป็นสิ่งที่เราดูเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าฟุตบอลสมัยนี้นะมันอยู่ที่ back to the basic นะเราเน้น basic เป็นหลัก การร่วมเล่นเนี่ยเป็นรองนะฮะฉะนั้น basic เนี่ยจะต้องเอาตัวรอดในสนามฟุตบอล 8 คนให้ได้ เพราะว่าพื้นที่มันแคบ ถ้าคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์หรือว่าแกะในรูปแบบต่างๆได้นะโอกาสที่คุณจะเป็น GLO Star และเดินทางไปฝึกที่ญี่ปุ่นก็มีมากครับ ทีมใหญ่ของเราชอบส่งบอลคืนหลังนึกอะไรไม่ออกส่งหลัง เราต้องสร้างแต่เด็ก สร้างให้คิดเล่นเกมรุกหนึ่งแต่พื้นที่หาว่างพลิกขึ้นมา ถ้าไปไม่ได้ทำแบบไหนอย่างไร อันนี้สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์จำลอง และสามารถเด็กสามารถนำไปใช้เกิดประโยชน์ในอนาคตกับตัวเองได้ ส่วนปีกนี่สำคัญมากศูนย์หน้านี่จะสังเกตว่า ถ้ามีปีกเมื่อไหร่เนี่ยฟุตบอลมีปีกปั๊บข้างหน้าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะปีกมีความเร็วมีเปลี่ยนจังหวะได้มี individual ที่ดีฉะนั้นข้างหน้าก็มีหน้าที่อะไรครับสร้างโอกาสสร้างเข้าฮอตแล้วเปลี่ยนสถานการณ์ของโอกาสที่ตัวเองสร้างแล้วเนี่ยให้เป็นประตูให้ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าข้างหน้าออกข้างปั๊บปีกก็จะมาเป็นศูนย์หน้าแทนอีกข้างหนึ่งแล้วข้างนี้ก็จะขึ้นมา overlap ขึ้นมาในการ support แดนสองแต่ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาลายสุดท้ายอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเล่นรุกเพื่อรับไปในตัวด้วยอันนี้ระบบนี้ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างสนุกเช่นกัน
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ